ตกฉลามขาวยักษ์หนักพันกว่าโล ชาวประมงที่มักจะจับและก็ปล่อยฉลาม เจอกับประสบการณ์สุดโต่งของชีวิต หลังจากจับฉลามขาวได้ตั้งสองตัว หลังจากกัปตันชิปไมคาเลิฟและลูกเรือสองราย ได้ออกเรือใกล้ฝั่ง Hilton Head ในเซาท์แคโรไลนาเมื่อวันอังคาร เจ้าฉลามขาวยักษ์เพศเมีย ซึ่งหนักราว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กิโลกรัม ก็ได้กินเบ็ดของพวกเขา ทว่าก่อนที่พวกเขาจะจับเจ้าฉลามไซส์มหึมาได้ มันก็คายเบ็ดแล้วก็ว่ายน้ำหนีไป กัปตันชิปที่หัวใจแตกสลาย ได้โพสต์ไปบน Facebook ว่ารู้สึกผิดหวังแล้วก็เกือบจะหันหัวเรือกลับเข้าฝั่งแล้วล่ะ แต่หัวใจมันเรียกร้องให้ลองดูอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้น ฉลามขาวเพศผู้ก็กินเบ็ดของเขา แม้ว่ามันจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเท่ากับตัวแรก แต่เจ้าฉลามตัวเนี้ยก็ยาวเกือบสามเมตรเลยทีเดียว หลังจากที่มันต่อสู้กับลูกเรืออยู่พักใหญ่ ในที่สุดเจ้าฉลามก็ถูกติด acoustic tag ก่อนจะถูกปล่อยไป โดย tag ดังกล่าวจะติดอยู่ได้นาน เจ็ด ปี และเป็นแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการศึกษาให้กับนักวิทยาศาสตร์ แม้ว่านี่จะเป็นวันที่น่าจดจำวันหนึ่งสำหรับกัปตันและลูกเรือ แต่ถึงกระนั้นกัปตันชิปก็ยังอดเสียดายเจ้าฉลามที่หลุดมือไปไม่ได้ ไว้ลองใหม่นะคะ คุณกัปตัน สู้ๆ อย่าคิดมาก